ทำเป็นพิเศษขึ้นมาได้ครับ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
อ๋ออันนี้นี่คือสั่งทำ
ใช่ครับ
อืม
อย่างนี้
แต่ละแต่แต่ละเรือนนี่คือสั่งทำมาแต่ละโอกาสหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับฮะแต่ละโอกาสฮะว่าว่าลูกค้าจะใส่โลโก้ของเขาก็ได้ แต่ตอนนี้เราทำเป็นอย่างเช่นอย่างเรือนบางอย่างนี้ เป็นเป็นสายหนังแท้ก็ได้ฮะอย่างนี้
ครับ
แล้วอย่างนี้เดือนหนึ่งก็พันกว่าบาทเองฮะอย่างนี้เป็นต้นฮะ
เรือนนี้พันกว่าบาทนะครับ
แล้วก็มีแบรนด์ของไบมาควิสด้วยนะฮะ
อ๋อเป็นบายมาควิส
ฮะอย่างนี้ฮะเป็นแบบนี้ฮะครับอย่างนี้เป็นต้นฮะ
อืม อ่าเก๋ไก๋เลยนะฮะ
ครับแล้วมันบางเฉียบอันนี้ของคอนสแตนวัชลองเขาขายเดือนนี้ห้าแสนกว่าบาท แต่เราขายอยู่ร้อยพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้
เหมือนเดือนเดียวอะไรฮะอันนี้ฮะ
เหมือนกันเนี้ยเลยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ฮะ แต่ของเราจะสวยกว่าโดยว่ามีโลโก้ของในหลวงเราอยู่ฮะ
ครับอ๋อ
และเป็นกระจกคริสตัล sapphire ด้วยนะฮะ
อืมก็คือไม่เป็นรอยไม่เกิดการกระแทกใช่ไหมฮะ
คือคือการการทวนฮะการทวนฮะใช่ครับฮะ
อืมหือ
ครับอย่างนี้มีทั้ง
นี่
gold กับทั้ง pink gold ด้วยครับ
คือจริงๆแล้วผมเห็นแต่ละอันแล้วนี่ผมก็ไม่ค่อยกล้าจะจับเท่าไหร่นะ <laughs> กลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียหาย
ครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้จับยังไงก็
แต่ปรากฏว่าเออคือก็คืออยู่ในราคาที่แบบนั่นนะครับคือดูว่ามันเกินราคา
ฮะ เช่นอย่างตลับนาฬิกาพกอย่างนี้ก็นี่อันนี้สำหรับ แบบของโบราณนะก็มีภายใต้โลโก้ของในหลวงด้วย
ครับ
เวลากดปุ๊บมันก็แน่นแล้วก็พอกดปุ๊บมันก็ดังก็เด้งออกมาเองฮะ
ก็จะเด้งออกมา อ๋อ
อย่างนี้อันนี้เหมาะที่จะเป็นแบบพวกแบบวัยวัยหนุ่มน้อยใช้อ่ะหนุ่มน้อยๆใช้
แต่ว่ารูปแบบจะบอกโบราณหน่อยใช่ไหมฮะแต่แต่ก็คือคือดูดีอะนะครับแต่ว่าสมัยผมเห็นสมัยก่อนเนี่ยมาคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยฮะคุณตาจะใช้เดินเหน็บไว้แล้วก็หยิบขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ ฮะใช่ครับโบราณฮะ ใช่ครับ ฮะฮะ ฮะใช่ครับเขาจะแหนบแหนบแนบไว้กับกระเป๋าฮะ ฮะเพราะว่าเขาจะไม่นิยมใส่ข้อมือฮะใช่ครับ
ก็ดูโก้ดีนะฮะ เออ
แล้วเวลานี้พระสงฆ์แต่ละรูปนะก็อยากจะใช้อันนี้ด้วย
อ๋อเหรอครับ
พอเห็นพระพระก็แต่ละ รูปนะฮะเขาจะเอาออกมาดูเวลาว่าเอากี่โมงกี่โมงอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับผม
ฮะอย่างนี้ พระจะจะชอบมากเลยฮะอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งพระใส่นาฬิกาข้อมือไม่ได้
อืม ครับ
เขาก็จะต้องใช้ตลับนาฬิกาอย่างพระบางรูปไปซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์อันหนึ่งสามหมื่นห้าสี่หมื่นห้า
อืม ครับ
แต่อันนี้ขายอยู่อันหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทเอง
อืม
อันนึงขายหกร้อยกว่าบาทเอง
อ
ฮะแล้วเราก็ประกันให้เขาตั้งหลายปี
ืม ครับอันนี้ประกันกี่ปีครับ
ฮะอย่างนี้ ประกันห้าปีฮะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็หมายว่ามันก็สวยงามฮะตามแล้วแต่เราจะดีไซน์แบบแบบไหนอย่างนี้ครับ
อืม โอ้ โอ้โหแต่อันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ย
ครับ นี่คือส่วนหนึ่งของของของบริษัทนะฮะที่ที่ผลิตอันนี้ขึ้นมาเองแล้วก็ยังมีอีกตั้งเยอะแยะที่ว่าจะต้องทำอีกตั้งเยอะนะฮะเช่นอย่างนาฬิกาสายทองอันนี้เราก็จะทำอันนี้ไป
อ่า อ่า ครับผม
เป็นสายทองอันนี้ครับอันนี้
ครับผม
ก็ทำเป็นทองนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ของในหลวงทั้งสองข้างนะฮะ
อ่า
ว่าคนซื้อเดือนหนึ่งคุ้มมากเลยมีโลโก้ในหลวงถึงสี่ชิ้นอยู่ในตัวเดียวกัน
อ๋อ อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างงี้
อันนี้พันเก้าร้อยบาท
พันเก้าร้อยบาทอืม
ฮะใช่ครับแต่ถ้าขายสองก็จะถูกนะทั้งข้างหลังก็จะมี serial number ของนาฬิกาทุกอันนะฮะ
อืม
ครับก็จะมีตาในโลโก้ในหลวงเราเหมือนกันฮะ
ครับ
ครับอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่กำไลข้อมือเราก็ผลิตเองฮะอย่างนี้เป็นต้นฮะ
ตอนนี้ ครับ อ๋ออันนี้อันนี้กำไรเนี่ยกำไรอะไรครับ
ใช่ฮะฮะ อันนี้กำไลเป็นสีนาคนะฮะเพราะว่าอันนี้เรารักพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับผม เรารักพระเจ้าอยู่หัวผมผมมีเหมือนกันฮะ
ฮะใช่ครับฮะ ฮะ ครับ
<laughs> ได้รับการแจกมาเหมือนกัน <laughs> ดู เออ แล้วก็ คือ แต่ละรุ่นที่ออกมาเนี่ยครับก็คือเป็นเหมือนกับทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ครับ โดยเฉพาะเลยครับแต่ก็มีฮะ
โดยเฉพาะ แยกแต่ละปีไหมฮะ
เข้าแต่ละปีด้วยครับฮะเรามีทั้งหกสิบปีทั้งแปดสิบทั้งเจ็ดสิบสอง
อ๋อเหรอครับ อันอันไหนอันไหนหกอันไหนหกสิบฮะ
หกสิบปีเราไม่ได้พอดีเด็กเขาไม่ได้เอามาโชว์แต่เรามีอยู่ที่บริษัทแต่ตอนนี้ก็เกือบจะไม่มีแล้วเพราะว่า
อ๋อ หมด
ผ่านมาแล้วแล้วคนเข้าจองจนซื้อหมดเลยใช่ครับต้องผลิตใหม่ฮะอย่างนี้เป็นต้นฮะ
ซื้อหมดเลยจองซื้อหมด อืม
แล้วก็กำลังจะขอแปดสิบสี่ปีของในหลวงครบรอบแปดสิบสี่นะปีหน้าครับ
ครับครับ
ฮะอย่างนั้นเป็นต้นฮะ
อ๋อในกับปีหน้าก็คือจะมีรูปแบบใหม่ออกมา
ฮะ ก็จะมีรูปแบบใหม่อีกฮะจะมีของแปลกๆออกมาเรื่อยๆ
นี่กำลัง กำลังคิดอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ และของเรามีไม่ใช่มีแค่นี้นะเราอันนี้คือส่วนหนึ่งเอง
ครับ
เรามีถึงห้าร้อยกว่าแบบฮะในบริษัทเรา
โอ้โหอันนี้ผมขออนุญาตแล้วกันเมื่อกี้ให้ผมดูแคตตาล็อก
ฮะ ครับ ครับฮะ
ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยภายใต้ของบอควิสนะไม่มีแม่เนี่ย
โอ้โห
New Gift Collection นะฮะข้างในนี้ก็เป็นผลิตในในเมืองไทยหมดเลยฮะอย่างนั้นเป็นต้นคืรับ
อืม อ ม ตอนแรกบอกว่าเอ่อเน้นมีเน้นนาฬิกาของชำร่วยใช่ไหมฮะแล้วมันนาฬิกาข้อมือนี่ตอนนี้ผมเห็นนี่ผมเห็นไฟฉายด้วยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ฮะใช่ครับไฟฉายอันนี้เราก็มีทำฉีดเองฮะเช่นอย่างไฟฉายบุ๊กไลท์อย่างนี้เราฉีดเอง
อ่านี่บุ๊กไลท์
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวมีภาพไหนจะชัดไหมฮะ
ครับฮะอันนี้เป็นนาฬิกามุกนาฬิกาหินอ่อน
อ่านาฬิกามุกนะครับผม
ฮะแล้วก็นาฬิกาฐานทองฮะเรากลึงทองเหลืองทำอะไรขึ้นมากลึงเองหมดเลยนะฮะ
ครับผม
ฮะเราผลิตเองทั้งหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นฮะ
โอ้โห รูปแบบ
ครับ
นี่เขา นั่งคิดกันมีมีคนดีไซน์กี่คนครับเนี่ย
ก็มีลูกชายตอนนี้เป็นดีไซเนอร์อยู่ฮะ
เป็นหลักเลยเหรอฮะคนเดียวเหรอครับ
ฮะใช่ครับฮะคนเดียวฮะ
โอ้โห
เขาสามารถจะออกแบบได้แปลกๆออกมาได้เยอะๆเลยฮะฮะ
เขา โอ้นั่งคิดได้ออกมาได้ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับรูปทรงรูปอะไรต่ออะไรฮะนี่อันนี้คือเป็นเรซินฮะเนี่ยมันในการทรงโค้งอย่างเงี้ยอันนี้เมื่อเมื่อครั้งที่แล้วบริษัทเอ่อวอลโว่เขาสั่งซื้อไปเป็นเป็นล้านเลยไปไปแจกเขาฮะ
ครับ อืม อื
ฮะนี่บริษัทวอลโว่ฮะอย่างเงี้ย
มก็คือ ตอนนี้ก็คือเน้นถ้าเกิดบริษัทไหนมาสั่งนี่ก็คือจะ
ฮะ ใช่ฮะเราก็จะสามารถจะใส่แบรนด์ใส่ชื่อของเขาไว้ในนี้ฮะแม้แต่นาฬิกาอย่างเงี้ยตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทเองฮะ
ทำได้ ครับผม อืม
ร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยมันราคาถูกแต่เราส่งไปขายที่ฮ่องกงตัวนี้สองเอ่อห้าร้อยยี่สิบห้าเหรียญเนี่ยก็เท่ากับ
อ๋อ
พันกว่าบาทแต่เราขายอยู่ตัวละสองร้อยบาทอย่างเงี้ย
ตัวเนี้ยเหรอครับ
ใช่ครับนาฬิกาครึ่งวงกลมฮะอย่างเงี้ย
อืมที่ฮ่องกง เรือนเราเป็นพันเลยเหรอฮะ
ฮะ ใช่ครับพันกว่าบาทฮะ
แต่ที่นี่ซื้อสองร้อยกว่าบาท
ฮะสองร้อยกว่าบาทเองครับ
โอ้โห อืม
นั่นก็แต่ละแบบหน้าปัดรับรองว่าไม่มีเหมือนกับใครเลย
ครับผม
คือเราดีไซน์หน้าปัดของเราเองหมดเลยฮะและอันนี้ครั้งที่แล้วเราส่งไปอิตาลีตั้งหลายล้านนะอันนี้ฮะ
ตัวนี้เหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ฮะ
แล้วแต่ดีไซน์เขาเก๋ไงฮะ
ฮะมันแปลกฮะแล้วก็อันนี้ก็คือคนที่ทำเพาะเห็ดขายอะไรแต่เจ้าของเห็ดก็จะมาทำสั่งนาฬิกาเห็ดไปไปแจกเขาใช่ครับใช่ครับ
อ๋อไปแจกใช่ไหมฮะอ๋อ
แล้วก็ตุ๊กตาหมีฮะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับอย่างนี้ในการเฮด
อันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองฮะ ฮะ
อ๋อร้อยเก้าสิบบาทอ่าครับ
ใช่ครับฮะ แล้วก็มีทำนาฬิกาโคมไฟ
ครับ
อันนี้เราฉีดทั้งชุดเองอย่างเงี้ยคือตั้งอยู่ที่หัวเตียงนอนอย่างนี้เป็นต้นครับพับแล้วก็เป็นลูกกลมๆถ้าดึงขึ้นมาก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ
อืม อันนี้ลูกชายคิดเองเหรอครับ
ฮะใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องเจอต้องขอเจอ
คือเขาว่างๆว่างๆเขาจะเป็นคนดีไซน์ไปเรื่อยๆฮะ
อืมไม่เพราะเยอะมากเลยครับผมเห็นแล้วโอ้โหทำไมเยอะอย่างนี้ทำทำมากี่ปีแล้วหมายถึงว่าลูกชายดีไซน์นี่มากี่ปีแล้วครับ
อย่างนี้ ใช่ครับนะ อันนี้ก็ยังบอกเป็นส่วนหนึ่ง ลูกชายดีไซน์มาห้าหกปีแล้วฮะแต่ก่อนนั้นฮะ
โอ้ได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ยผมจะ
ใช่ครับฮะ
รวมรวมถึงอันอย่างนี้ด้วยป่ะฮะ
ทั้งทั้งนาฬิกาข้อมือด้วยครับใช่ครับใช่ครับฮะอย่างนั้นฮะ
โอ้โห วันวันนี้นั่งคิดอย่างเดียวจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับฮะ
อันนี้
ครับอันนี้ก็นาฬิกาไม้สักอะไรต่ออะไรเมื่อ
อืม
เมื่อสองเดือนที่แล้วก็ถวายของพระราชินีนาฬิกามุกนะฮะ
ครับ
ท่านก็ทรงชมว่าโอ้โหฝีมือคนไทยเราสวยมากฮะ
อ๋อ
อย่างนี้ไปทำให้ท่านประทับใจแล้วก็บอกจะเอาไปให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้บอกโอ้โหตามพระราชอัธยาศัยเลยฮะอย่างนั้นเป็นต้น
เหรอครับ โอ้โหอย่างนี้ดีใจ
ครับ
คุณประสงค์คงจะโอ้โหปลื้มมากเลยฮะ
ฮะครับปลื้มใจมากครับก็คือนาฬิกา
ในหลวงท่านเอาไปใช้
นาฬิกาตัวนี้แหละครับที่ที่อันนี้ฮะนาฬิกาตัวนี้ฮะเป็นมุกฮะ
อ๋อครับผม
เราเราทำมุกตัวหนึ่งเราทำเป็นเป็นเดือนเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องค่อยๆตัดมุกทีละชิ้นทีละชิ้นมาติดและประดับเป็นลายไทยๆนะอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ค่ะอันหนึ่งสามพันกว่าบาทครับ
อ๋อใช่น่าน่าจะราคาสูงนี้ถูกแล้ว
สามพันแปดร้อยบาท แต่ที่สวิตเซอร์แลนด์ขายตัวนี้หมื่นสองพันกว่านะฮะแต่ไม่ใช่เป็นมุกเป็นแบบไม้ธรรมดาแบบนี้ครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์ฮะ
ฮะ โอ้แต่นี้ตัวนี้ก็เก๋นะครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะผมไปที่สวิสผมไปดูว่าทำไมขายแพงอย่างนั้นเราขายส่งให้เขาแค่เก้าร้อยห้าสิบบาท
เออ โอ้โห
เขาขายตั้งหมื่นสองพันกว่าบาท แล้วเราถามว่าทำไมคุณขายของแพงเขาบอกว่าถ้าขายถูกๆจะขายไม่ได้
โอ้ อืมแต่ของมันมีมูลค่าไงฮะ
<laughs> ก็บอกไง ใช่ครับก็ทำให้มันมันเก๋ให้มันรู้ฮะอย่างนี้เป็นต้น
แต่ผมชอบนาฬิกาตัวนี้สวยดีนะครับเนี่ย
อ๋อฮะอันนี้เรือนบางมากเป็น standard steel ฮะ
อันนี้ก็มีเฉลิมพระเกียรติเหมือนผมเห็นตรา
ใช่ครับฮะใช่ครับมีเสียฮะก็เหมือนอันนี้
อ๋อเหรอครับนี่ของของปีไหนฮะเนี่ย
อันนี้ของปีนี้เอ่อของปี เอ่อหกสิบปีครับอันนี้เอ่อหกสิบปีฮะอันนี้ตาโลโก้หกสิบปีฮะ
อ๋อนี่ของอ๋อโอ้โหแต่อันนี้สวยมากเลย ครับ
นี่ฮะแล้วลูกชายก็จะทำพวกใบบัวอะไรต่ออะไรมาทำอันนี้แคตตาล็อกแกก็เป็นคนถ่ายเองออกแบบเองฮะ
ครับผม
อย่างนั้นเป็นต้นอย่างนี้นาฬิกาตัวนี้ร้อยกว่าบาทเองร้อยเก้าสิบบาทเอง
โอ้โห
ครับอย่างนี้ฮะ
นี่ดูทำเองดูแลเองคุณพ่อขายคุณลูกคิด
ครับ ครับ
<laughs> เออ
<laughs> ครับฮะ
เก็บเงินที่ไหนดีฮะเนี่ย <laughs> อ๋ออ่าครับอันนี้จะมีนอกจากนาฬิกาแล้วผมผมยังเห็นอีกมีนี่อีกมีกระเป๋าใส่นามบัตรใช่ไหม stationery ด้วยโอ้โห
ก็ ครับ ครับฮะมีพวก stationery พวกนี้ฮะ ฮะเรามีเรามีจักรมีโรงงานเย็บเองอะไรเองฮะเราก็สนับสนุนให้กับเด็กที่ว่าเอ่อไม่มีโอกาสทำเราก็พยายามป้อนงานให้เขาทำ
อืม ครับ
ทำแล้วมาส่งให้เราเราก็เอาไปขายให้กับพวกลูกค้าทั่วๆไปครับได้แบบนี้ไปครับ
อันนี้ก็คือก็คือเหมือนกับว่ามีออเดอร์คือลูกค้าสั่งมา
นะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ทำใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่
ฮะ
นี่อีกนิดนึงแล้วกันนะฮะนี่โอ้โหอันนี้ผมผมชอบมากเลยเนี่ยอันนี้กับอันนี้นี่เก๋ไก๋มากเลย
ครับได้ครับ ฮะ ฮะฮะ อันนี้ทำเป็นนาฬิกาพีระมิดฮะ
ถ้ายังไงฝาก
และฉีดเป็นพลาสติกครับ
ฝากชมด้วยนะฮะคุณลูกนี่
ได้ครับ โอ้โหได้ครับวันหลังจะพามา
อื้อหือหัวดีมากเลยฮะ
พามาสวัสดีฮะ
แล้วก็มีไฟฉายนะฮะเห็นบอกไฟฉายนี่ก็เพิ่งไป
ฮะ ใช่ครับฮะ ฮะเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วไปบริจาคไปห้าร้อยห้าร้อยหกสิบกว่าอันฮะ
บริจาคมา น้ำท่วม อ
ให้กับชาวบ้านต่างๆเพราะว่ามันน้ำท่วมเพราะเวลาน้ำท่วมมันกลางคืนเขาจะหาไฟมาฉายสายก็ไม่มีนะฮะ
ืม ครับ
แล้วครั้งก่อนก็ไปไปที่ดอยอ่างขางไปแจกชาวเขาห้าร้อยกว่าอัน
อืม ครับ
เด็กชาวเขารับปุ๊บหรือผู้ใหญ่รับปุ๊บร้องไห้กันใหญ่เพราะว่าเขาว่าเกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นไฟฉายดวงน้อยๆแบบนั้น
<laughs> ครับ
ก็ทำให้เขามีความประทับใจแล้วเราให้เราก็มีความภูมิใจว่าเราอยากจะให้อันนี้เป็นต้นฮะ
ครับผม อืม ครับผมเดี๋ยวคงต้องขอหยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับพักสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงสุดท้ายครับผม
นี่ นะ ได้ครับครับ ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมยังอยู่กับคุณประสงค์เบญจวรธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทมาควิสจำกัดอยู่นะครับผม ผมขออีกนิดนึงนะครับผมสนใจมากเลย
ครับ ครับ
สินค้าแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
คือพอยิ่งดูไปยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหทำไมช่างช่างคิดช่างจินตนาการ กันมาได้ขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าคิดคนเดียว
ครับ ฮะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทอื่นเนี่ยจะมีทีมงานใช่ไหมฮะก็จะคิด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 กันไปเยอะแต่นี่คนเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับ ฮะ เพราะว่าแต่ก่อนเคยจ้างดีไซเนอร์มาดีไซน์นะฮะ
ครับ
แล้วขายไม่ได้เพราะว่าเขาเขาก็บอกเขาจะชอบของเขาแล้วบอกไม่ได้เราดีไซน์ต้องให้กับลูกค้าชอบเราถึงจะขายได้
ครับผม
แต่ถ้าเราชอบเองไม่ขายไม่ได้ต้อง
อืม
ดีไซน์ออกปั๊บจะต้อง
ต้องขายได้ด้วยถูกครับ
ต้องขายได้ต้องให้กับลูกค้าเขาชอบ
ดีไซน์ที่ดีต้องต้องไปได้ด้วยครับ
ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ตัวเราชอบเราก็ทำไม่ใช่ก็ต้องลูกค้าสำคัญที่สุดฮะ
ดูได้ครับผม ครับผม ต้องต้องมีความ
ฮะ
เข้าใจในการตลาดด้วยเหมือนกันครับผมนี่ดูมีปากกาด้วยผมเห็น
ใช่ครับฮะฮะ ครับ
พวกนี้นี่คือสั่งผลิตได้หมด
ครับสั่งได้หมดเลยครับฮะ
อื ม
อย่างนี้
จริงๆแล้วตอนนี้นี่คือทาง ทางการทำการตลาด
ครับฮะ
นะครับของมาควิสเนี่ย
ครับ
คุณประสงค์ใช้การตลาดยังไงถึงได้ประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยฮะ
ใน อ๋อในการตลาดคืออย่างนี้ครับเพราะว่าเราทำแบบว่าเรามีการให้ก่อนเราให้เขา test ก่อน
ครับ
แล้วก็โอเคเราไปแจกของเขาให้เขาดูว่าเอาของสินค้าเราดีไหม
ครับ
อย่างสมมุติตัวอย่างเราเราจะแจกอย่างนี้พระพิฆเนศหรือพระหลวงพ่อโสธรเราแจกเขาเขาบอกโอ้ทำไมคุณทำได้สวยอย่างนี้
ครับผม อืม
เราก็จะให้เขาก่อนแล้วเขาจะคิดถึงเราว่าเอ๊ะราคาเท่าไหร่บอกโอ้อันหนึ่งร้อยกว่าบาท
อื
อย่างนี้เขาว่าโอ้ทำไมมันถูกเนี่ยเราเลี่ยมกันน้ำชุบทอง
ม ครับผม
สิบสี่ เค
ครับผม
สามไมครอนไม่ลอกไม่ดำอย่างนี้แล้วเขาก็จะประทับใจเรา
อืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นคือการตลาดก็ตามยังไงก็ตามนะต้องต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วเราก็ขายแบบว่ากระจายฮะกระจายให้กับลูกค้าเขาใช้พอเขาใช้ปุ๊บเขาติดใจเขาใช้ได้เขาจะจะพูดถึงมาควิสบ่อยๆเลยฮะ
อืม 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 ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นเป็นผู้ให้ก่อนโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน
ใช่ครับ ใช่ครับฮะ
นี่นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นรายการ
ฮะทำเป็นการฮะ ครับ
นะครับว่าคือการให้นะครับโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
ฮะ ครับ
จะกลับมาเองโดยที่คุณประสงค์เองก็ไม่ได้คิดว่าจะได้กลับมานะครับผม
ครับ
อย่างอย่างกรณีของชำร่วยบางอย่าง
ครับ
อย่างอย่างเช่นอย่างเช่น
ฮะ
เนี่ยนะครับ
พระพิฆเนศฮะครับฮะ
พระพิฆเนศนะครับหรือหรือทำเป็น
ฮะ ฮะ
พระ
ฮะหลวงพ่อสดฮะใช่ครับฮะ
เลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับหลายๆ หลายๆหลายๆองค์นะครับผม
ครับฮะ
ก็เป็นเหมือนกับว่าทางวัดก็มาสั่งบ้างใช่ไหมครับ
ฮะตอนนี้ตอนนี้วัดสั่งมาเยอะมากเลยฮะ
ครับผม
เพราะเขาไปทำกฐินหรือทำอะไรต่ออะไรเพราะเพื่อไปต่อยอด
หรือว่า คนจะทำบุญต่างๆก็มาสั่งไปแจก
ฮะฮะใช่ครับ ใช่ครับ
วันเกิดวันอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ฮะถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับฮะฮะ
นะ คนคนคนอื่นนี่ต้องไปทำบุญนะได้ของผมนี่วันนี้ผมเจอคุณประสงค์ปุ๊บผมได้มาแล้วครับนี่ครับหนึ่ง <laughs> คุณประสงค์ใจดี
ครับไม่คือคือเราให้ด้วยใจฮะเราไม่ได้ให้เพื่ออะไรเพราะว่าเราคิดว่าให้แล้วพระคุ้มครองเขาเราก็จะมีความสุข
ครับผม อืม ครับผม
อย่างเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วไปให้เวลาไปออกกำลังกายประเดี๋ยวไปเด็กที่เขามา take care มา service ที่ก็ให้พระพุทธชินราชองค์หนึ่งฮะ
ครับผม
เขาก็ขนลุกเลยเขาบอกโอ้โหสวยมากแล้วก็เอาไป ให้แม่เขาคุณแม่เขาไม่ค่อยสบายพอให้แม่เขาปุ๊บเหมือนว่าพระคุ้มครองแม่เขาหายทันทีเลย
อืม รู้สึกดีขึ้นมาเลย
ดีขึ้นหายเลยเขาบอกโอ้โหเขาอยากจะไปไหว้พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกจังเลยอย่างนี้เป็นต้น
อื ม
นี่ก็สิ่งปาฏิหาริย์เพราะว่าเราไปไปพุทธาภิเษกตามที่วัดนะฮะและทำให้ว่าเราให้เขาเพื่อที่จะให้พระไปคุ้มครองเขา
ใช่ใช่ครับ อืม เป็นเรื่องของจิตใจด้วย
ทำให้เขาฮะทำฮะทำเขาเขาจะมีความสุขในในในการรับอย่างนี้เป็นต้นฮะใช่
ครับผม ใช่ และนี่คือมีในในในส่วนของของชำเอ่ออย่างนี้เรียกว่าเป็นยังไงเป็นของชำร่วยฮะหรือว่าจะเรียกเป็นเอ่อ
อันนี้จะเรียกเป็นของชำร่วยก็ได้ครับเพราะว่าอาจจะว่าให้เป็นเป็นน้ำใจและพระเหมือนว่าคนไหนบริจาคเงินพระสงฆ์ก็มีพุทธาภิเษกแล้วก็จะให้เป็นอ่าไปปลุกเสกฮะก็จะให้เป็นให้ไปคุ้มครองอย่างเงี้ยทำให้ว่ามันตีมูลค่าไม่ได้เลยอย่างนี้เป็นต้น
ของ อ่าครับผม อ๋อเอาไปปลูกเสกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อื ม มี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 หลายหลายรูปแบบไหมครับอันนี้
มีเยอะเลยครับมีมีทุกรูปแบบเลยฮะมี
อืม
วัดร้อยไร่ขิงเอยหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อ
อ่า
พุทธชินราชแล้วก็หลวงพ่อโตอะไรพวกนี้มีหมดเลยฮะหลวงพ่อบ้านแหลมอะไรพวกนี้ก็มีฮะแม้แต่แม้แต่แหวนเพชรเราก็ทำเองนะฮะ
ครับผม โอ้โห แหวนเพชรนี่ก็ทำเองนะฮะ
ฮะฮะเราทำอันนี้ราคาถูกมากเลยฮะอย่างนี้จริงๆแล้ววงหนึ่งเขา
เหรอครับ